สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับแฮททริกติดขอบเหมือนเดิมในช่วงแฮททริกก่อนเกม วันนี้จะเจาะฟุตบอลก่อนเกมอินเตอร์มิลานปะทะบาร์เซโลนาในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกลุ่ม 4 เรียกได้ว่าคู่นี้เป็นคู่ที่น่าติดตามได้อีกคู่หนึ่งสำหรับในค่ำคืนวันนี้ที่สนามจูเซเป้เมียซาของอินเตอร์มิลานเตรียมเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนบาร์เซโลนาก่อนเกมสภาพความพร้อมของทีมงูใหญ่ลงเตะไปแล้ว 2 นัดในรายการนี้ชนะ 1 แพ้ 1 และมีอยู่ 3 แต้มรั้งอันดับ 3 ของตาราง ส่วนฟอร์มการเล่นช่วงหลังของทีมนั้นไม่ดีเอาเสียเลย แพ้ในลีกมาแล้ว 2 เกมติด ล่าสุดเปิดบ้านพ่ายโรม่ามา 2-1 ความพร้อมของทีมในนัดนี้ยังไม่มีโรเมลู ลูกากู ดาวยิงตัวเก่งที่ยังบาดเจ็บอยู่ แต่ทว่ายังมีข่าวดีเมื่อมาเซโร โบโซวิชกองกลางคนสำคัญนั้นพ้นโทษแบนกลับมาแล้ว ส่วนขุมกำลังอื่นๆก็ยังอยู่กันครบ คาดว่าซิโมเน่ อินซากิกุนซือของทีมจะจัดทัพด้วยการส่งอินเชโกกับราตาโร มาติเนสล่าตาข่าย แดนกลางนั้นจะมีมาเชโล โบโซวิช ฮาคาซาโนกู และนิโกโร บาเลล่าขับเคลื่อนเกม ขณะแนวรับมิลาน สกิเนีย และสเตฟาน เดฟายเป็นแกนหลัก มาทางฝั่งทีมเยือนอย่างบาร์เซโลนาเจ้าบุญทุ่มณเวลานี้รั้งรองจ่าฝูงของกลุ่ม ลงฟาดแข่งไปแล้ว 2 นัดชนะ 1 แพ้ 1 มี 3 แต้มเหมือนกัน ทว่าผลงานของทีมในช่วงหลังนั้นยอดเยี่ยมเลยทีเดียว คว้าชัยมาแล้วในลีก 2 เกมติด ล่าสุดบุกไปเชือดมายอร์กามา 1-0 สภาพทีมในการลงเตะนัดนี้มีปัญหานักเตะบาดเจ็บค่อนข้างเยอะทั้งชูกุนเด้ เฮกตอร์ เบียริน โรนัล อาราโค แฟรงกี้ เดยอง รวมทั้งเมมฟิส เดปาย ที่มีปัญหาการบาดเจ็บจากเกมทีมชาติมาทั้งหมด คาดว่าทั้งหมดนี้น่าจะไม่ได้ลงสนามในเกมนี้ค่อนข้างจะแน่นอน การจัดทีมในเกมนี้ชาบี เอนันเดสกุนซือของทีมจะวางหมากมาโดยการนำราฟินยา โรเบิร์ต เดวันดอฟสกี้ อุสมาน เดมเบเล่เป็น3ประสานในแนวรุก แผงมิดฟิลด์ใช้เปรดี้กับฟองเคซิเย่เป็นตัวทำเกมส่วนแนวรับใช้เบลเด เอริกาเซีย รวมถึงมาร์กอส อลอนโซ การพบกันของทั้งสองทีม 5 นัดหลังสุดในรายการนี้เจอกันล่าสุดเมื่อปี 2019 ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเป็นทางฝั่งบาร์เซโลนาเอาชนะไปได้ทั้งไปและกลับสกอร์เดียวกัน 2-1 ทั้งคู่ และฟอร์ม 5 นัดหลังสุดเป็นทางฝั่งบาร์ซ่านั้นไม่เคยแพ้อินเตอร์มิลานเลยตั้งแต่ปี 2010 แมตช์ที่น่าจดจำของทั้งคู่อินเตอร์ฤดูกาล 2009-2010 หากจำกันได้ครั้งหนึ่งเกิดเหตุการณ์สำคัญของโลกฟุตบอลเมื่ออินเตอร์มิลานของโชเซ่ มูรินโญ่ ล้มบาร์เซโลนาที่มีการกุมบังเหียนของเป๊ป กัวเดียโอลาณเวลานั้น และผงาดขึ้นเป็นทีมที่ดีที่สุดของโลกฟุตบอล จนก้าวไปคว้าแชมป์ UCL ประจำฤดูกาล 2009-2010 มาครองได้สำเร็จ การล้มทีมแห่งยุคอินเตอร์มิลานมีแผนการคว้าแชมป์ UCL ให้ได้ แต่ไม่มีทีมไหนที่จะเป็นอุปสรรคได้มากเท่ากับบาร์เซโลนาทีมที่เจอกับอินเตอร์ถึง 2 นัดในรอบแบ่งกลุ่ม และพวกเขาเอาชนะไม่ได้เลยบาร์เซโลนาที่มีลีโอเนลเมสซี่นำทัพแถมอยู่ในยุคของเป๊ปขึ้นชื่อเรื่องการครองบอลและคุมเกมเป็นหลัก ซึ่งเป็นคนละด้านกับสิ่งที่มูรินโญ่ต้องการ และนั่นไม่ใช่ง่ายๆเลยที่จะเอาชนะพวกเขาได้ เพราะอินเตอร์ยุคนั้นต้องบอกเลยว่าการตัดเกมที่รวดเร็ว และการแย่งบอลจากบาร์เซโลนาในช่วงปี 2010 ไม่ใช่เรื่องง่ายแม้แต่นิดเดียว จนทั้งสองทีมได้วนมาเจอกันอีกครั้งในรอบรองชนะเลิศ สิ่งแรกและเป็นสิ่งที่สำคัญที่ทำให้มูรินโญ่นั้นเอาชนะมาได้คือการปลุกใจลูกทีม ให้เชื่อว่าอินเตอร์มิลานสามารถเอาชนะบาร์เซโลนาในยุคของเป๊ปและเพื่อล้มความผิดหวังที่เคยเจอกันในรอบแบ่งกลุ่มที่ยังไม่ชนะเลย เปิดให้แข้งงูใหญ่นั้นลงเล่นแบบไร้ความกังวล เมื่อพลังใจเริ่มกลับมาแล้วอินเตอร์ต้องการเทคนิคและแท็กติกที่ยอดเยี่ยม โดยยอมแลกให้ความสำคัญกับเกมรับที่เหนียวแน่นเพื่อโอกาสการทำประตู โดยในเกมการแข่งขันเกมแรกที่อินเตอร์ลงเล่นในบ้านฮาเวียร์ ซาเนติกัปตันทีมชุดขณะนั้นเผยว่ามูรินโญ่สั่งให้ลูกทีมยิงประตูให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ไม่เอาผลสกอร์ชนะเพียงแค่ 1-0 เพราะโค้ชชาวโปรตุเกสเชื่อว่ายิ่งพวกเขายิงบาร์ซ่าได้เยอะเท่าไหร่ในเกมแรกโอกาสที่พวกเขาจะอุดเพื่อรักษาผลสกอร์ในเกมที่ 2 ยิ่งง่ายมากขึ้นเท่านั้น ถึงจะบอกว่าไปเล่นเกมบุกแต่ความจริงแล้วไม่ได้เป็นดั่งหวัง พวกเขายังต้องเน้นเกมรับเหมือนเดิม โดยยืนป้องกันอย่างเหนียวแน่นและไม่เปิดพื้นที่ให้กับบาร์ซ่าเล่นงานพวกเขา แต่สิ่งที่ต่างออกไปคือความกล้าได้กล้าเสียในเกมนั้น การเล่นเกมสวนกลับ นักเตะอินเตอร์พร้อมที่จะพาบอลไปแดนหน้าเมื่อมีโอกาสมาถึง และเต็มไปด้วยความพยายามที่จะจบสกอร์ ซึ่งได้ผลที่ดีมากด้วย อินเตอร์มิลานชนะบาร์เซโลนาในบ้านของตัวเองมาได้3-1 ความดุดันทั้งพลังกายและพลังใจทำให้ทีมฟุตบอลที่เก่งที่สุดในโลกณเวลานั้นยังรับมือไม่ได้ต้องยอมรับความพ่ายแพ้ที่น่าเจ็บปวดกลับไปในเกมนัดที่ 2 ที่บ้านของบาร์เซโลนาทุกอย่างเข้าทางของอินเตอร์มิลานพวกเขากลับมาเล่นบอลอุดตามถนัดและทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้เสียประตูถึงแม้ว่าแพ้ที่คัมป์นูด้วยสกอร์ 1-0 แต่พวกเขาก็ผ่านเข้ารอบไปด้วยสกอร์รวม 3-2 หลังจบแมตช์นี้ทุกอย่างกลายเป็นที่พูดถึงอย่างมากเมื่อมูรินโญ่สามารถล้มทีมแห่งยุคอย่างบาร์เซโลนาลงได้ก่อนที่จะกลายเป็นอินเตอร์มิลานเอาชนะบาเยิร์นในรอบชิงชนะเลิศและทำให้พวกเขาคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาครองได้ณเวลานั้นมูรินโญ่ทำลายความคิดที่ฝังหัวนักเตะอินเตอร์มิลานตลอด 45 ปีที่ผ่านมาได้สำเร็จ สุดท้ายพวกเขาก็ทำได้ด้วยความเชื่อมั่นซึ่งกันและกัน การคว้า 3 แชมป์เป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ของฟุตบอลอิตาลีณเวลานั้นยังคงอยู่ในความทรงจำของแฟนๆทัพงูใหญ่และแฟนบอลมากมายทั่วโลก เกมกลางสัปดาห์นี้ไม่มีใครรู้หรอกว่าผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไร แต่หากนึกถึงเกมระหว่างอินเตอร์มิลานและบาร์เซโลนาในนัดนั้น เราจะนึกถึงวันที่มูรินโญ่พาอินเตอร์มิลานผ่านทีมแห่งยุคอย่างบาร์เซโลนามาได้ไปจนตลอดกาลสุดท้ายแล้วค่ำคืนนี้ผลบอลจะออกมาเป็นหน้าไหน ใครจะคว้า 3 แต้มไปครอง ต้องมาติดตามลุ้นเชียร์เอาใจช่วยทั้ง 2 ทีมกันนะครับ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้พวกเราแฮททริกติดขอบด้วยนะครับฝากแฮททริกก่อนเกมไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอใหม่คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรรับชมด้วยนะครับไปละสวัสดีครับ